XDOBO X8 Plus นะครับลำโพงตัวเล็กขนาดกลางนะครับที่ให้กำลังขับมามากถึง 80 วัตต์เลยนะครับ รูปร่างของลำโพงครับไม่ใหญ่เลยนะครับน้ำหนักเบาเพียง 1.8 กิโลเท่านั้นนะครับเมื่อเทียบกับกำลังขับ 80 วัตต์แล้วนะครับ ตัวลำโพงนะครับเป็นพลาสติกทั้งหมดเลยแล้วก็ตรงด้านหน้าจะหุ้มด้วยผ้านะครับตัวนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับตัวนี้นะครับเป็นระบบ 2.1 นะครับมีการแยก channel อย่างชัดเจนนะครับมี ลำโพงซ้ายขวานะครับแล้วก็มีวูฟเฟอร์เบสตรงกลางนะครับตัวนี้ให้เสียงแบบสตูดิโอนะครับ ด้านหลังนะมาดูพอร์ตการใช้งานกันบ้างนะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ ปกติแล้วจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับเป็นตัวของทางร้านใช้เองก็เลยมีการเปลี่ยนฝาหลังไปนิดนึงนะครับทำให้มันเป็น two-tone เฉยๆนะครับ พอร์ตการใช้งานด้านหลังนะครับ จะมีพอร์ต USB ด้วยนะครับ ซึ่งพอร์ตนี้จะใช้สำหรับการเล่นเพลงผ่านแฟลชไดรฟ์แล้วก็ยังใช้เป็นโหมด power bank นะครับที่เสียบชาร์จอุปกรณ์ได้ด้วยนะครับ รองรับการเล่นเพลงผ่าน TF card AUX นะครับ เสียบดูหนังฟังเพลงที่ให้ความละเอียดสูงขึ้นนะครับ แล้วก็พอร์ตชาร์จเป็นแบบ Type C นะครับที่ชาร์จง่ายนะครับ มีความแข็งแรงเป็นแบบสากลแล้วนะครับ ปุ่มกดการใช้งานด้านบนนะครับ มี อยู่ด้วยกันทั้งหมดอยู่ 7 ปุ่มนะครับ ปุ่มแรกจะเป็นปุ่มเปิดเครื่องนะครับ แล้วก็ปุ่มตรงนี้จะเป็นปุ่มสำหรับ pairing ลำโพง 2 ตัว เป็นการเชื่อมต่อแบบ True Wireless นั่นเองนะครับ แล้วก็ปุ่มนี้นะครับจะเป็นปุ่มสำหรับปรับโหมดเสียง มีอยู่ 3 โหมดนะครับ จะเป็นแบบโหมด Full Frequency นะครับ โหมดแรก แล้วก็โหมดที่ 2 จะเป็นโหมดเน้นเสียงนักร้อง แล้วก็โหมดเบสนะครับ ตัวนี้จะเป็นโหมด M ที่เปลี่ยนสำหรับการเล่นเพลงผ่านบลูทูธ เป็น AUX นะครับ เป็นแฟลชไดรฟ์ส่วน 3 ปุ่มนี้นะครับจะเป็นการเพิ่มเสียงลดเสียง แล้วก็หยุดเพลงเล่นเพลงนั่นเองนะครับ การใช้งานหลักๆ แล้วจะใช้งานในบ้านดีที่สุดนะครับ เพราะว่าเป็นลำโพงพอร์ตหลังนะครับ ให้เบสออกด้านหลังวางติดผนังนิดนึงเบสจะดีขึ้นนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นเรียกได้ว่าเป็นตัวเวอร์ชัน2นะครับที่มีการจูนเสียงมาใหม่แล้วนะครับ จากตัวแรกที่จะเน้นไปทางเบสหนักเกินไป ตัวนี้จะจูนใหม่นะครับ ให้เสียงแหลมแล้วก็เสียงกลางดีขึ้นนะครับ ตัวเบสเองไม่ได้หนักมากนะครับ ถือว่าฟังสนุกนะครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงตัวนี้กันเลยนะครับ